พฤติกรรมของพรพนาไพรศิษย์รักสุรพลสมบัติเจริญ นั้นไม่ได้ทำให้ชลอแปลกใจ เพราะสอให้เห็นถึงความกลัวอิทธิพลของนักร้องนักเลงหน้าผีคนนี้ไม่น้อย เหตุเพราะข่าวที่ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆ โดยเฉพาะตอนที่สังทองออกจากคุก หลังต้องคดีพยายามฆ่าคนตาย ถึงขนาดมีนักการเมืองคนหนึ่งที่เคยติดคุกคดีการเมือง และเคยอยู่ในเรือนจำเดียวกันส่งรถเก๋งมาสด้าป้ายแดง มารับในวันที่นักร้องหน้าผีได้รับอิสรภาพเป็นข่าวเอิกเกริก ขณะที่สังทองในวันนั้นก็ไม่เบา เปิดตัวด้วยชุดสูทสีน้ำเงินราคา 2,500 บาท รองเท้าหนังสีขาวคู่ละ 900 บาท แต่ตาที่สุดนั่นก็คือหนวดเรียวบางที่ริมฝีปาก นักร้องหนุ่มอดีตนักโทษชายหมายเลขประจำตัว 14/2520 อ้างกับนักข่าวที่มารอทำข่าวถึงหน้าประตูเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร หรือที่เรียกติดปากว่าคุกลาดยาวว่านฤมลเฉลิมเกียรติสกุล แฟนสาวขวัญใจคนใหม่ของเขาเป็นคนบอกให้ไว้ เพราะจะได้หล่อและ smart เหมือนติ่งลี่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ เอาอย่างนี้กูจะบอกวิธีให้ เดี๋ยวมึงรวบรวมหลักฐานทางคดีทั้งหมดไปร้องกับผู้การกุศลที่กองปราบปราม เดี๋ยวกูจะเข้าไปคุยกับพี่เขาเอง นายตำรวจหนุ่มผู้มากบารมีบอกให้ผู้เสียหาย ซึ่งเป็นพรรคพวกของจองตาเดียว ไปร้องเรียนกับพลตำรวจตรีกุศลนาคศรีชุ่ม ผู้บังคับการกองปราบปราม เพื่อเป็นการร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ก่อน เขาตัดสินใจต้องใช้ไม้แข็งจัดการกับนักร้องนักเลงหน้าผี เพราะหลังออกจากคุกมา พฤติกรรมของสังทองดุเดือดเลือดพล่าน คราวนี้มีข่าวถึงขั้นไล่ฆ่าแกงคนอย่างโหดเหี้ยม ส่วนหนึ่งของชลอคิดว่า มาจากการที่ผ่านคุกผ่านตารางมาหลายปี ชีวิตรุ่งๆก็ผ่านมาแล้ว ข้นแค้นลำบากถึงขนาดเข้าไปอยู่ในคุกก็เคยมาแล้วเช่นกัน อีกอย่างเวลาไปเจอกันในงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ เขาก็เคยเตือนมันให้เพลาๆพฤติกรรมห่ามๆที่ว่าลงบ้าง โดยเฉพาะการทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในวงการลูกทุ่ง เพราะกลัวจะย้อนกลับไปเข้าตารางอีกคน พอพูดเตือนสังทองก็เข้ามาเกาะแข้งเกาะขาชลอ ใช้เสียงขึ้นจมูกเป็นเสียงเสน่ห์แก้ตัวพร้อมทำหน้าทะเลนให้คู่สนทนาหัวเราะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวว่า สังทองไม่ได้มีพฤติกรรมอย่างที่นายได้ยินมาสักหน่อย สำหรับเรื่องราวเฉียดคุกเฉียดตารางของสังทอง นักร้องคนดังไม่ได้มีแค่คดีเดียว ชลอได้ยินมีคดีพัวพันกับการเสียชีวิตของสุริยันส่องแสง นักร้องลูกทุ่งเจ้าของเพลงวันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ที่ยังจับกุมมือปืนที่รู้จักสายข่าวชื่อไอ้ปานดำไม่ได้ ส่วนสาเหตุยิงนักร้องหนุ่มคนชัยนาทเท่าที่ชลอรู้ เกิดจากการประชันวงดนตรีลูกทุ่งอีกวงหนึ่งในงานสงกรานต์ที่ผ่านมา ดุเดือดถึงขั้นลูกวงทั้งสองวงตะลุมบอลจนมีเหตุยิงกันกลางงาน เป็นธรรมดาของการแข่งขันในวงการนี้ และคู่กรณีของสุริยันก็มีความสนิทสนมกับสังทอง ที่กำลังทำตัวเป็นผู้กว้างขวางอยู่ในขณะนี้ สำหรับสังทองสีใสหรือที่ใครๆชอบตั้งฉายาว่านักร้องหน้าผี นายตำรวจมือปราบรู้ประวัติจากบรรดานักร้องลูกทุ่งด้วยกันมาก่อน ประกอบกับได้อ่านข่าวช่วงที่ถูกจับในคดีที่ถูกกล่าวหาไปยิงแฟนเพลงตายว่า พื้นเพเป็นชาวตำบลจระเข้3,000 อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ชื่อเดิมเปียกศรีเหล่า อายุอานามห่างจากเขา10 ปี เพราะสังทองเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2491 ประวัติและวีรกรรมของนักร้องหนุ่มที่ได้ชื่อว่าเป็นเทพบุตรหน้าผี ชลอได้รับการถ่ายทอดบอกเล่ามาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นขณะสนทนากับพรรคพวกในสถานที่ต่างๆ หรือได้อ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์ สรุปแล้วนักร้องลูกทุ่งผู้นี้มีชีวิตที่โลดโผนโจนทะยานเกินตัว เริ่มจากลักษณะร่างกายของสังทองเป็นโรคชนิดหนึ่ง ลักษณะอาการสำคัญคือ หน้าตาจะไม่ค่อยน่ามอง หน้าซูบติดกระโหลกออกไปทางเด็กพิเศษ ขนต่างๆของร่างกายรวมทั้งฟัน จะหลุดร่วงเร็วผิดปกติ การที่ร่างกายไม่มีรูขุมขนทำให้ไม่มีเหงื่อ ร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนได้ จึงมักจะทำงานหนักๆไม่ค่อยได้ ชลอคิดเองว่าด้วยสาเหตุนี้ น่าจะมีส่วนทำให้นักเลงเพลงคนสุพรรณคนนี้ เป็นคนขี้โมโหหงุดหงิดง่าย แต่ด้วยความขี้เล่นรักสนุกสนาน และชอบเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็ก สังทองก้าวเข้าสู่วงการมายาด้วยการเป็นโฆษก ตลก แต่ร้องเพลงขายของตามงานวัดต่างๆ เพลงที่เขาชอบร้องเป็นเพลงของชายเมืองสิงห์ ถึงขั้นขนาดร้องได้หมดทุกเพลง จากนั้นไปสมัครอยู่วงดนตรีจุฬารัตน์ของครูมงคลอมาตยกุล จนมีโอกาสได้ร่วมงานกับชายเมืองสิงห์นักร้องต้นแบบที่เขาชื่นชอบ ขณะที่ครูมงคลตั้งชื่อให้เขาว่าสังทอง เหตุเพราะว่ามีหน้าตาคิริ้วเครเหมือนเจ้าเงาะป่าในละครสังทอง ด้วยน้ำเสียงแหบเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ และเลือดความเป็นนักสู้ ในปีพุทธศักราช 2506 หรืออายุแค่ 15 ปี สังทองได้มีโอกาสบันทึกเสียงเพลงแรกคือเพลงอบอุ่นจะเริ่มมีชื่อเสียง ก่อนที่จะมีเพลงดังในเวลาต่อมาคือ นิ้งหน่องที่แต่งโดยสุชาติเทียนทอง เกร็ดเล็กน้อยที่ชลอรู้มาจากการอ่านหนังสือหรือมีใครเล่าให้ฟังเขาก็จำไม่ได้ เพลงนี้สุชาติเทียนทองคนแต่งเพลง ต้องการที่จะให้ชายเมืองสิงห์เป็นคนร้อง แต่ถูกปฏิเสธเพราะชายเมืองสิงห์เห็นว่าเป็นเพลงตลก กลัวจะเสียภาพพจน์ แต่เนื้อร้องและทำนองที่สนุกสนาน นั้นกลับกลายเป็นเพลงที่ทำให้สังทองโด่งดังขึ้นมา ถึงขั้นลาออกจากวงจุฬารัตน์เพื่อออกมาตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเอง ปีพุทธศักราช 2513 สังทองก้าวข้ามมาอีกขั้น ด้วยการร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องโทนของเปียกโปสเตอร์ ที่นำแสดงโดยดารานักร้องชื่อดังอาทิ ชัยยาสุริยัน อรัญญานามวงศ์ สายยันจันทรวิบูลย์ และจารุวรรณปัญโยภาส ที่สำคัญภาพยนตร์เรื่องนี้สังทองได้ร้องเพลงโทน เพลงนำภาพยนตร์ที่แต่งโดยสุชาติเทียนทองอีกครั้ง และทำให้สังทองโด่งดังมากยิ่งขึ้น ได้แสดงภาพยนตร์ต่อมาอีกหลายเรื่อง ขณะที่งานเพลงเขาก็ผลิตผลงานเพลงดังๆ ทั้งแต่งเองร้องเพลงออกมาอีกมากมาย แต่อย่างที่ชลอรู้สังทองเป็นคนสองบุคลิก ด้านหนึ่งเป็นคนอ่อนน้อมมีสัมมาคารวะ สนุกสนานทำอะไรก็ตามมีคนรักคนหลง แต่ที่น่าแปลกอีกด้านหนึ่ง นักร้องหน้าผีทะเล้นกลับกลายเป็นคนโผงผาง เป็นคนใจนักเลงไม่ยอมคน และด้วยการแข่งขันระหว่างวงดนตรีลูกทุ่งด้วยกันเอง สังทองชอบพกปืน 11 มม.ติดตัวตลอดเวลาออกเดินสายด้วย จนในที่สุดวันที่ 28 มกราคม 2518 สังทองต้องคดีพยายามฆ่าคนตายที่จังหวัดชัยภูมิ เนื่องจากไปยิงแฟนเพลงที่มาแซวหน้าเวทีจนบาดเจ็บสาหัส เหตุยิงแฟนเพลงนายตำรวจมือปราบรู้มาจากหลายปากตรงกัน เรื่องของเรื่องเป็นเพราะรถของสังทองเสีย ทำให้งานแสดงที่รับไว้ที่บ้านเพชรอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิ ต้องเปิดการแสดงช้ากว่าที่กำหนด ทันทีที่สังทองขึ้นเวที ก็ถูกแฟนเพลงโห่ขว้างปาสิ่งของใส่ ตะโกนด่าทอไอ้ร้องหน้าผี และความอัปลักษณ์ของร่างกายสังทองอันเป็นปมเด่น จนสังทองต้องเดินลงจากเวที พร้อมๆกับมีเสียงปืนดังขึ้น มีพยานระบุว่าเป็นฝีมือของสังทอง สุดท้ายคดีถูกโอนมาที่กรุงเทพก่อนที่ศาลชั้นต้นจะตัดสินจำคุกเขา 12 ปี ในความโชคร้ายแต่เหมือนสังทองจะยังมีโชคอยู่บ้าง ระหว่างอยู่ที่เรือนจำสังทองได้พบกับวีระมุสิกพงศ์ที่ถูกจับกุมในคดีกบฏ 26 มีนาคม 2520 วีระนักการเมืองหนุ่มเขาร่วมกับพลเอกฉลาดหิรัญสิริพยายามจะโค่นล้มรัฐบาลนายธานินทร์ไกรวิเชียรแต่ไม่สำเร็จ วีระถูกย้ายจากคุกโรงเรียนพลตำรวจบางเขน มาอยู่ที่เรือนจำคลองเปรม ก่อนที่ทั้งสองจะกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน ถึงขั้นที่นายวีระเขียนหนังสือถึงสังทอง ขณะใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเป็นเรื่องราวยาวเฟื้อย ต่อมานายวีระได้รับอิสรภาพออกมาจากคุกก่อน และในปี 2524 ได้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์ไม่แปลกที่สังทองจะได้รับอิสรภาพในปี 2524 เพราะมีเพื่อนเป็นรัฐมนตรี ช่วยเดินเรื่องขอรับพระราชทานอภัยโทษ ให้จนกระทั่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้เหลือโทษจำคุกเพียง 4 ปี 7 เดือน จากโทษจำคุก 12 ปี เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2519 สังทองได้ออกจากคุกวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2524 นอกจากความห้าวของมาเฟียหน้าผีที่คนในวงการลูกทุ่งรับรู้ โดยเฉพาะที่ซอยบุปผาสวรรค์ แต่กับแฟนเพลงเสียงแหบเสน่ห์ของเขากลับมาอ้อนแฟนๆอีกครั้งหนึ่ง จากเพลงเสียงจากสังทอง ในรูปแบบเทปคาสเซ็ตในอัลบั้มชื่อชุดจดหมายคนจน จัดจำหน่ายโดยโรดซาวในอัลบั้มชุดเดียวกันนอกจากจดหมายคนจน ที่เป็นเพลงเดียวกับชื่ออัลบั้มอยู่ในเทปหน้าหนึ่งแล้ว ยังมีอีกหลายเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลง นรกสาวโรงงาน โสเภณีที่รัก คิดถึงบ้านเกิด สมใจหรือยัง สัญญาน้ำตา แต่ในหน้าที่สองเพลงส่วนใหญ่จะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับตัวสังทอง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเขา ทั้งเศร้าและคนน้อยใจ อย่างที่เขาถูกเพื่อนฝูงรวมทั้งผู้หญิงหลากหน้ามารุมล้อม ในยามที่เขามีชื่อเสียงเงินทองเปรียบดุจดาวทอแสงจ้าแต่ในทางกลับกันพวกเขาเหล่านั้นพากันหมางเมิน จากเหตุที่ตัวเขาต้องคดีพยายามฆ่าคนตายตกต่ำสุดจนกลายมาเป็นเพลงที่ชื่อว่าบทเรียนสังทอง บางเพลงก็เป็นเพลงแก้ต่างให้กับเขาไปในตัวถึงเรื่องคดีความที่เกิดขึ้น อย่างเพลงที่ชื่อสังทองแถลงการ วันรุ่งขึ้นชลอตื่นเกือบ10 โมงเช้าเพราะกว่าจะเข้านอนได้ก็ปาไปตี 3กว่า ระหว่างนั่งกินกาแฟในห้องรับแขกเขาเห็นจ๋องตาเดียวลูกน้องที่เขาได้ใจมาจากคดีฆ่าเสี่ยปุย อดีตน้องรักแป่งเมืองเพชรปิยะอังกินัน เดินเข้ามาทักทาย หลังจากถามถ่ายที่หลับที่นอนที่ชลอสร้างที่พักหน้าบ้านให้กับลูกน้องตำรวจและนักบอล รวมถึงความสนุกสนานเฮฮาเมื่อคืนที่ผ่านมา จ๋องเอ่ยปากบอกถึงข่าวที่รู้มาจากพรรคพวกในงานเมื่อคืน พี่ลอเมื่อคืนพวกผมที่วิ่งแผ่นเพลงให้สุริยันนักร้องที่ถูกยิงตายมันมาบอกผม พ่อและแม่สุริยันเตรียมจะเข้าร้องทุกข์ที่กองปราบไม่กี่วันนี้ จ๋องตาเดียวเกริ่น ทำไมวะ ชลอย้อนถาม แต่คราวนี้ผิดคาดเพราะจ๋องตาเดียวบอกสิ่งที่ได้ยินมาจากพรรคพวกกับชลอว่า เห็นพ่อแม่มันมุ่งไปที่ประเด็นชู้สาวนะครับพี่ลอ โดยเฉพาะเรื่องการไปชอบพอกับน้องเมียชลธีทานทอง ครูเพลงของมันเอง ถึงแม้จะอยู่ด้วยกันแล้ว 3-4 เดือนแต่พ่อแม่เด็กก็ยังจะเรียกร้องค่าเสียหาย 2-3 แสนบาท แต่สุริยันไม่ยอมแถมยังแจ้งตำรวจไว้เป็นหลักฐานเพราะถูกอีกฝ่ายขู่ฆ่า สุดท้ายสุริยันก็ถูกมือปืนบุกยิงต่อหน้าเมียเด็กมันนะครับ มึงว่ามันจะเกี่ยวกับไอ้สังทองไหม ชลอขอความเห็นและจะดูว่าข้อมูลของจ๋องผู้กว้างขวางเมืองเพชรคนนี้จะตรงกับข่าวที่เขาได้ยินมาก่อนหรือไม่ จ๋องขยับกรอบแว่นตาเล็กน้อยก่อนจะตอบรองผู้การกองปราบลูกพี่ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจครับว่าไอ้หน้าผีจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวต้องไปหาข่าวก่อนส่วนเรื่องที่ชลธีทานทองมาพัวพันด้วยนั้นก็ไม่แน่ใจเช่นกันครับ แต่ก็มีข่าวที่ทั้งคู่แตกคอกันเลิกนับถือกัน ซ้ำชลธียังไปแจ้งจับสุริยันแต่ยึดเครื่องดนตรีทั้งหมดคืนเป็นข่าวลงหน้าหนังสือพิมพ์มาก่อนหน้านี้ด้วย กูก็ได้ยินมาบ้างแต่เอาอย่างนี้เดี๋ยวกูมีงานให้มึงทำเรื่องแรกมึงไปตามชลธีมาคุยกับกูหน่อย มาคุยที่กองปราบนี่แหละเอาเร็วๆนี่เลย กูยังไม่มีงานอะไรที่ไหนบอกแกไม่ต้องกลัวอยากฟังข้อมูลในฐานะที่ชวนสุริยันมันเข้าวงการ อีกเรื่องคดียิงน้องชายพรพนาไพรมึงไปหาข่าวในซอยบุปผาสวรรค์ดูว่ามีใครบ้างที่พอจะเป็นลูกน้องใกล้ชิดไอ้สังทอง ที่พอจะเป็นมือเป็นไม้ทำเรื่องอย่างนี้ได้กูว่าไม่พ้นพวกมือปืนตีนปืนลูกน้องประจำวงมัน ทำให้เงียบอย่ากระโตกกระตาก เดี๋ยวกูจะให้รองแปงเป็นหัวหน้าชุดเข้าไปสืบสวนในทางลับอีกทางหนึ่ง ชลอสั่งงานรวดเดียวให้สายข่าวชั้นเยี่ยม ครับพี่ลอ จ๋องตาเดียวรับคำสั่ง ชลอนั่งพลิกอ่านสำเนาคำให้การที่ร้อยตำรวจเอกวิชัยไฝเนียม รองสารวัตรแผนก 4กองกำกับการ 2กองปราบปราม หลังรับเรื่องราวร้องทุกข์จากนายสุนทรและนางแป้งรำ พ่อแม่ของนายประสิทธิ์จันแรม หรือสุริยันส่องแสง นักร้องลูกทุ่งเจ้าของเพลงวันนี้สวยกว่าเมื่อวานสำรวยลืมคำลอลากดิน ที่ถูกยิงเสียชีวิตต่อหน้าเมียสาววัย 19 ปี โดยขอให้กองปราบปรามเข้าสอบสวนอีกทางหนึ่ง เนื่องจากลูกชายตายมาหลายเดือนแล้วแต่คดียังไม่มีความคืบหน้า คำให้การของสองผัวเมียเชื่อว่า ญาติของนางสาวนงเยาว์เพ่งพินิจ เมียสาววัย 19 ปีของลูกชาย ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์น่าจะมีส่วนรู้เห็นหรืออยู่เบื้องหลัง เพราะลูกชายเคยไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพะเยาก่อนถูกยิงเสียชีวิตไม่นาน หลังปฏิเสธให้เงิน 200,000 บาทเป็นค่าทำขวัญ และพยายามแยกทั้งคู่ออกจากกันแต่ไม่วายที่นางสาวนงเยาว์จะติดตามมาอยู่กับนักร้องหนุ่มลูกชาย พ่อแม่สุริยันส่องแสงระบุในคำให้การอีกโดยทั้งคู่เชื่อว่า ลูกชายตายเพราะเหตุชู้สาวแน่นอน ต้นเหตุคือนางสาวนงเยาว์นั่นเอง เพราะตอนนี้ได้เก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านพักไปอยู่กับวงดนตรีสังทองสีใสแล้ว อ่านถึงตรงนี้ชลอยิ้มพร้อมคิดในใจ กูว่าแล้วต้องมีมึงเข้ามาเกี่ยวข้องไอ้สังทองเอ้ย